สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการเกษตรเพิ่มพูน เอช ดี ก็มาที่จังหวัดลำพูนอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่สองครั้งที่แล้วเนี่ยทางรายการก็ได้มา อัดบันทึกเทปไว้นะครับเมื่อปีก่อนนู้นซึ่งเป็นปีที่อากาศหนาวจัดมากเลยนะครับอากาศหนาวจัดเนี่ยผมได้สอบถามกับเกษตรกรผู้รู้นะฮะเขาบอกว่าอากาศหนาวดีครับ ดีมากเลยแต่ นะครับ ผลผลผลิตในการที่ต้นเนี่ยจะออกดอกออกผลเนี่ยเยอะแต่ปัญหาที่ตามมาคือร่วงครับ และมาในปีนี้ท่านผู้ชมทั้งหลายที่เป็นเกษตรกรก็คงจะทราบดีนะครับว่าในปีนี้ แล้งจัดทั้งประเทศเลยนะครับคือน้ำแทบจะไม่มีคุณบรรเลง มีวิธีการแก้ไขปัญหานี้อย่างไรแล้วต้นไม้ นะฮะ ต้นลำไย นะฮะรวมทั้งต้นไม้อื่นๆจะมีสภาพเป็นอย่างไรเราไปติดตามชมกันเลยนะครับเชิญเลยครับ อ่าอยู่พอดีเลยครับคุณบรรเลงข้างหลังนะครับเราไปสอบถามกันเลย สวัสดีครับคุณบรรเลง
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
กำลังเออดูแลลำไยอะ
โอ้โหเท่าที่ผมดูมาเนี่ยนะ ปากทางเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยเอ๊ะทำไม คืออย่างนี้คือบอกตรงๆนะ
ครับครับครับ
คุณบรรเลง ผมไปเป็นจังหวัดปราจีนบุรีมาเมื่อประมาณเมื่อต้นปลายเดือนที่แล้ว
เหรอครับ
นะครับ ผมปรากฏว่าปัญหาที่เจอกันมากเลยเกือบทุกทั่วทั้งประเทศเนี่ย คือเรื่องของภัยแล้ง
ใช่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 
นะครับ คือแล้งมากเลยนะ
ใช่ครับ
โดยเฉพาะพี่น้องที่จังหวัดปราจีนบุรีนะผมไปคุยกับ เกษตรกรที่หนองชะอมมา ต้นทุเรียนยืนตายเลย
โอ้โห
หลังจากที่ออกลูกมาได้สักประมาณยังไม่ถึงกำปั้นเลยแค่ออกมาแค่
เหรอ
เเลยนิ้วโป้งมาหน่อยนึง ฝ่อไปเลย
โอ้โห
แล้วจากนั้นอีกประมาณไม่ถึงสิบห้าวัน สลัดใบหมดพร้อมกับต้นคือ สิ้นชีพ เราถามว่าอ้าวเราไม่มีทางที่จะแก้ไขให้มันนั่นได้เลยเอาน้ำรีบไปลดเลย มันไม่ทันการแล้วเพราะไอ้ช่วงที่
โอ้
มันพอมันต้นมันตายปั๊บนี่แล้วเราจะเอาน้ำไปให้มันขึ้นมาเนี่ย เพราะว่าวันนั้นบังเอิญมันมีทางรถน้ำเขาเอามาให้แต่มันช่วยไม่ได้มันตายไปแล้วแต่สำหรับคุณบรรเลงเนี่ยนะครับ
อ๋อ งั้น ครับ
ผมดูแล้วเนี่ยว่า แรงจัดมากทางเหนือนี่ได้ข่าวว่าไม่มีน้ำเลย
ใช่บางสวนก็หมดเป็นสวนๆเลยเหมือนกันนะ
นะครับ อ๋อเลยฮะมันเป็นยังไงครับ
ฮะ คือมันไม่มีน้ำเลยไง
ครับ
แบบแถวดอยหล่อแถว ไอ้ ไอ้ดอยเต่าอ่ะ
ฮะ
ตายเป็นสวนๆเขาบอกเป็นหมื่นหมื่นต้นนะปีเนี้ย
โอ้โหปีนี้นะฮะ
ฮะเพราะตรงนั้นมันเจาะน้ำก็ได้ไม่ได้ชลประทานก็ไม่มี
ฮะ
แล้วน้ำนี่ผมแล้งไม่ได้ครับเพราะเพราะผมอย่างน้อยเราต้องต้องใส่ ไม่เกินเจ็ดวันแล้วก็ต้องใส่รากอย่าให้รากมันแห้งอย่าให้รากมันตายไง
อ่ะ โอ้เป็นวิธีการ
เออแล้ว
ฮะ
แล้ว มันอีกมีอีกอย่างหนึ่งนะ ผมจะคุยให้ฟังก็เคล็ดลับมันมี
อ๋อมีเคล็ดลับ
อืมมีมีมี
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับเนี่ยที่มาหาคุณบรรเลงเนี่ยนะครับเป็นครั้งที่สามเนี่ยก็เพื่ออยากจะรับทราบว่า
เนี่ย
เคล็ดกลกลเด็ดเคล็ดลับของคุณบรรเลงเนี่ยที่สามารถที่จะทำให้ต้นลำไยคุณบรรเลงเนี่ยไม่มีปัญหาทุกต้นเลยคือ
ใช่ใช่
ไม่สิ้นชีพ
เดี๋ยวครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามตามมาเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องเคล็ดลับนั้น
นะครับ
อุบอุบไว้ก่อนครับ
โอเคฮะ
เดี๋ยวดูสวนลำไยก่อนเนาะ
อ่าฮะ
อ่าดูดูลำไยผม
อ่า ครับท่านผู้ชมเชิญตามเลยครับว่าตัวลำไยคุณบรรเลงเนี่ยเขาพิสูจน์ได้นะฮะว่าถ้าท่านผู้ชมจำได้นะครับท่านผู้ชมก็ผมเคยถ่ายตรงนี้ไปนะฮะเมื่อประมาณสองปีที่แล้วนะครับซึ่งเทปนี้ และรายการตรงแปลงนี้นะฮะถ่ายไปสองครั้งแล้วทุกต้นยังอยู่เหมือนเดิมหมดนะครับครับคุณบรรเลงเชิญเลยครับ
ใบใบใบก็ยังเหมือนเดิมเคล็ดลับขั้นที่หนึ่ง
ครับ
คือผมตามโครงการพระราช ดำริของ
พระราชดำริขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ของท่านในหลวง ครับครับ
คือพ่อหลวงของเรานะครับ
นี่แหละครับ เนื้อที่สามไร่ผมจะขุดสระไปประมาณสองงาน
อ๋อ
นี่ไว้เก็บกักเก็บน้ำไง
ครับ คือขุดเป็นเป็นเป็นสระไว้
คือ เป็น เวลาน้ำชลประทานปล่อยน้ำมาผมก็จะ เอาข้าว ข้าวแล้วก็ปิดไว้
ครับ
เราก็กักใช้เฉพาะสวนเราไง
อืม
เนี่ยสามไร่ผมขุดสระขนาดนี้
ฮะ
แล้วพออยู่ได้เป็นเดือน
ครับ
แล้วถ้าชลประทานไม่ ไม่เอาน้ำมาผมก็มีเคล็ดลับอีกอย่าง
คือถ้าบ่อนี้แห้งไปแล้ว
ฮะ
ไม่มีน้ำแล้ว
ฮะ
ผมประชานไม่ปล่อยน้ำมาในนี้ก็แห้งอะไรก็แห้งหมด
ครับ
อะไรครับ
คือพอดีหมู่บ้านผมมันโชคดีหน่อย เจาะน้ำบาดาลไม่ลึกครับ
อ่าฮะ
ประมาณสามสิบเมตรก็ได้ละ
วันนี้คุณพัดกำแพงเพชรเนี่ยนะครับเขาอยู่อีกที่หนึ่ง
ครับ
นะครับซึ่งเดี๋ยวก็จะเดี๋ยวนี้นะฮะทันสมัยนะท่านผู้ชมครับเราสามารถที่จะ ถ่ายรายการอีกที่หนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวมาเจอกันมาจอยกันได้อีกที่หนึ่งนะระหว่างนี้เขาอยู่ทางปทุมธานีอยู่
ครับครับครับ
ไม่รู้ว่า คุณพัดกำแพงเพชรเนี่ยเขา ไม่ได้มาด้วยเนี่ย สงสัยจะยุ่งกับ กาแฟสดไล่ช่อลัดดาซะแล้วมั้งเนี่ยเฮ้อเออให้เรานั่งอยู่คนเดียวเลยอ่ะเออแล้วเนี่ย ฮะเอ้าเฮ้ย อยู่นี่ได้ไงเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดี มายังไงก็ต้องตามมาหลอกมาหลอน สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมพัดกำแพงเพชรครับ พี่วิชัย
ครับผม เอา
เป็นไงบ้างที่
ฮะ
ที่ที่จังหวัดลำพูนบรรยากาศดีไหม
โอ้ ที่จังหวัดลำพูนตอนนี้ฝนตกนะแล้วก็เกษตรกรเนี่ย
โอ้
ได้ใช้เพิ่มพูนแคปซูลนาโนไปก็ทำให้
โอ้
ลูกใหญ่ลูกโต เนี่ย ผลดก
อืม
จากเดิมที่มันแล้งแล้ว เจอ กำลังจะอัตตานิบากกรรมตัวเองแต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
เออเอ๊ะ เห็นว่าช่วงนี้ลำไยในภาคเหนือนี่แต่ละเจ้านี่ปลูกไม่ค่อยได้ผลผลิตเลยนะ
แต่ว่าลำไยของคุณบรรเลงไม่ใช่อย่างนั้นนะคุณพัดนะ ลำไยของคุณบรรเลงนี่ตอน
มันยังไงครับคุณวิชัย
อ่าตอนเนี้ยเขาเหมาสวนไปแล้วนะ
อ๋อเหรอโอ้ ที่เหมาสวนเพราะว่าอะไรที่อื่นไม่มี
ที่อื่นไม่มีถูกต้อง
อ๋อไหนบอกสิว่าตอนนี้ราคาลำไยมันดีกว่าเมื่อก่อนยังไงบ้างไหนบอกผมหน่อยสิ
โอ้โหคุณพัด ผมว่านะ ราคาปีที่แล้วนี่ยังสู้ปีนี้ไม่ได้เลยปีนี้แค่เกรด บี นะกิโลละสี่สิบห้าบาท
อ้าวแล้วเมื่อก่อนมันโลเท่าไหร่อ่ะ
โอ้แต่ก่อนนี้ลำไยในฤดูนี่แค่ ห้าห้าหกบาทเองนะ ราคาไม่เท่าไหร่เลยปีนี้ลำไยไม่มี
ถ้าเกรดบี เออถ้าไปเกรดบีเมื่อก่อนนะนะ
โอ้ห้าหกบาท
โอ้แต่วันนี้ กิโลละสี่สิบบาทจากสวนนะ
สี่สิบห้าบาท
จากสวนเนี่ยนะ
จ้าจากสวนนี่สี่สิบห้าบาท
อ่าแล้วไปท้องตลาดมันไม่กิโลเป็นเป็นร้อยหรือไงเนี่ย
อ๋อก็มีสิทธิ์นะคุณพัฒนะนี่คุณทำรายการสบายมากเลยนี่คุณนั่งอยู่ที่ไหนเนี่ยฮะคุณอยู่ๆคุณมาแวะตัวเนี่ยอยู่เขาก็จับไปแผ่นนี้มาให้ผมถือเนี่ย
โอ้ ไปไม่ได้อยู่กรุงเทพอยู่ออฟฟิศขายกาแฟอยู่ ปะ
ครับเดี๋ยวไปดูพร้อมกันกับคุณ
อยากจะไปดูสวนลำไยของคุณของลุงบรรเลงแล้วว่าจะสวยงามขนาดไหน
ครับเดี๋ยวไปพร้อมกันเลยครับคุณพัฒครับครับ
ไปดูกัน ครับครับปะปะปะ
ไป
หากท่านปลูกพืชสวนไร่นาอย่าพลาด นวัตกรรมใหม่ทางการเกษตรชนิดแคปซูล เพิ่มพูนแคปซูลนาโนตราคนดีจริง
อ่า
เพิ่มพูนแคปซูลนาโนตราคนดีจริงเนี่ย
อ่า ใช้ดีใช้ดี
ใช้แล้วดีจริง
ดี
ประหยัดต้นทุนเยอะเลยแหละ
ปลอดภัยด้วย
แต่ใช้มาเนี่ยก็ดีขึ้นดีขึ้นเนี่ย
เพิ่มพูนแคปซูลนาโนเนี่ยผมว่า เยี่ยม
เพิ่มพูนแคปซูลนาโน ช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืช ช่วยปรับสภาพดิน ช่วยป้องกันและยับยั้งโรคต่างๆของพืช เช่น เชื้อรา เชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัส และโรคจากแมลงศัตรูพืช ช่วยเพิ่มความสมบูรณ์แข็งแรงให้กับพืช ช่วยเร่งราก เร่งผล เร่งแป้ง ดึงช่อ แตกกอ ลงหัว เพิ่มพูนแคปซูลนาโน ใช้ได้กับพืชทุกชนิด สามารถใช้ผสมกับสารบำรุงอื่นๆได้ หนึ่งแคปซูลใช้ได้มากถึงสองไร่ ลืมของเก่าไปได้เลย ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตเกษตรกรทั่วทิศฮิตใช้เพิ่มพูน
ผมถามจริงๆเลยนะ เมื่อก่อนน่ะดกขนาดนี้ป่ะ
ไม่ดกหรอก เพราะว่ามันใช้ยาเคมีไง
แต่พอมาใช้เพิ่มพูนแคปซูลนาโนเนี่ย
ครับผม
มันดกขนาดนี้เลยเหรอ
คือพวกแม่ค้าอะไรเงี้ยคือเขาจะแบบว่า คือขอเข้ามาสั่งจองเลยในในช่วงที่แบบกำลังออกดอกออก
นั่นไง
คือผลผลิตดีมากคือมันเพิ่มขึ้นจริงผลผลิตตรงนี้คือดินก็ดีคือสมบูรณ์ทุกอย่างแล้วแล้วตองคิดว่ามันมัน
มันเหมาะกับเกษตรแนวใหม่ด้วยนะ
ใช่มันเหมาะมาก
ชีวภาพแนโน
ฟังดูเหมือนโม้นะแต่มันทำได้จริงๆ
มันก็นี่ไงเห็นแล้วเห็นผลแล้วไงจริง
ตั้งแต่ใช้มาเนี่ยก็ดีขึ้นดีขึ้นเนี่ย
เพิ่มพูนเนี่ยดีจริงๆฮะอยากให้ลองไปใช้กันดูฮะ
ค่ะ
ประหยัดต้นทุนเยอะเลยแหละ
ปลอดภัยด้วย
แนะนำให้พี่น้องเกษตรกร ชาวไร่ชาวสวนของเรานะครับใช้เพิ่มพูนนาโนกันเถอะเพราะว่าประหยัดต้นทุนปลอดภัยต่อสุขภาพ
เพิ่มพูนนาโนชนิดเม็ดแคปซูล สารชีวภาพชนิดเข้มข้น สกัดจากธรรมชาติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งกระปุกบรรจุ ยี่สิบห้า แคปซูล โปรโมชั่นพิเศษ หนึ่งกระปุก หนึ่งพันหกร้อย บาท สองกระปุก สองพันเก้าร้อย บาท สี่กระปุก ห้าพัน บาทเท่านั้นเพิ่มพูนนาโนชนิดน้ำ สารชีวภาพชนิดเข้มข้น สกัดจากธรรมชาติแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โปรโมชั่นพิเศษขวดละ เก้าร้อย บาทเท่านั้น สนใจสินค้าโทร ศูนย์ แปด สาม เก้า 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 หนึ่ง แปด หก สี่ ศูนย์ แปด ห้า สี่ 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 หก แปด ศูนย์ สอง เพิ่มพูนนาโน ชนิดเม็ดแคปซูลและชนิดน้ำสินค้าคุณภาพจากบริษัทเพิ่มพูนโปรดักชั่นจำกัด
สั่งซื้อเพิ่มพูนแคปซูลนาโน ตาคนดีจริงกับพ่อหนูสิคะโทร ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก ห้า สอง แปด ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก ห้า สอง แปด หนูรับรองแล้วว่าดีจริงๆค่ะแล้วยังเป็น ทุนการศึกษาให้หนูได้เรียนต่ออีกด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
มามามาดูมาดูของจริง
ผมเดิน ผมเดินมานานแล้วนี่เนี่ย
เออมันมันสวนเยอะมันก็อย่างนี้ละ
โอ้โหมีสวนเยอะ
เหนื่อยยอมเหนื่อยหน่อยเหนื่อยหน่อยครับมามามาดูของจริงครับนี่ครับตัวอย่างครับ
อ่ามาดู โอ้โห
นี่ตัวอย่างครับ
โอ้โหลุงมะเลง
ครับ
นี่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 มันลำไยหรืออะไรถึงผมผ่านมาตั้งหลายสวนมันไม่เยอะขนาดนี้
เนี่ย ครับครับ ฮะฮะ
ฮะ
นี่แหละครับเคล็ดลับที่ผมว่า
โอ้โหเพิ่มพูนแคปซูลนาโนเนี่ยนะ
เนี่ยเห็นไหม ใช่
ตาคนดีจริงเนี่ยนะ
เนี่ยแต่ นี่แหละตราคนดีจริงนี่แหละไม่ดีจริงไม่ไม่ไม่ตราอย่างเงี้ยมามามาดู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 
โอ้โห เดินผ่านมาหลายสวนเลยครับท่านผู้ชมครับ
ดูฮะ ดูครับ
กับ มีแต่ลูกเท่ากับนิ้วก้อยอ่ะ เราก็ไม่อยากจะเดินแล้ว
นี่อีกไม่วันสองวันนี้ก็จะลงแล้วเนี่ยลงเดี๋ยวก็หัก
อันนี้ก็จะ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 หักแล้วเลยฮะ
จะจะหัก จะหักแล้วครับนี่นี่ก็จะ
โอ้โหลุง
ส่งแล้วครับ
ท่านผู้ชมครับไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่นะครับของแกนี่ไม่ได้เล่นกลนะไม่ได้เสกนะฮะ
นี่ครับหักครับ หักเลยครับหักช่วยกันหักด้วยก็ได้ครับ
คะเสียเสีย
ช่วย
หักกันทีทีหักกัน
เสียหักนะคะเสีย
ฮะ
เลยนะครับ
หักมาหักให้ดูเลยครับ
หักใช้ได้แล้วนะฮะ
ได้ครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับ
ชิมดูก็ได้ครับหวานหรือไม่หวาน
อ่า
นี่แหละครับ
เป็นลูกจ้าง
อ่าลูกจ้าง
โอ้นี่อันนี้อันนี้จ้างไปพิเศษเลยนะคุณลุง
นี่จ้างมาพิเศษครับพิเศษครับคนนี้มาจากพม่า
เนี่ย อ๋อ
อ๋อไม่ใช่
อ๋อ สาวพม่าเนาะ
อืม
สาวพม่าตาแขก
เมียนมาเขาว่าเมียนมา
อ๋อเมียนมา
ตาไม่แขกครับ
ตาไม่แขกฮะ
เออ
อ๋อตาอะไรฮะ
ตาตาถั่ว
ตาปลาดุก
ตาปลาดุก อุ้ย
อันนี้อันนี้ถ้าไปถ้าไปนั่นได้จริงๆนะลุงบรรเลง
ฮะ
อันนี้อยู่ในเกรดอะไรครับ
นี่ยัง สองเอพอได้อยู่
สองเอพอได้อยู่
เดี๋ยวนี้มัน มันสี่สี่สิบ สี่สิบกว่าสี่สิบห้าขึ้น
สี่สิบห้าขึ้น
ครับ
อันนี้เรียกว่าลำไยนอกฤดูหรือเปล่าฮะ
ประมาณ นอกฤดูครับก่อนฤดูผมใส่ปลายตุลาครับเนี่ย
อ๋อท่านผู้ชมครับอันนี้นะฮะต้องตาตาตั้ง
ปลายตุลาครับ
เปิดรายการมายังไม่ได้บอกเลยนะครับว่านี่เป็นลำไย ลำไยแต่ว่านอกฤดูนะฮะส่วนในฤดูยังไม่ออกใช่ไหมครับ
ยังไม่ออกครับ
ในในฤดูนี้ประมาณเดือนอะไรครับคุณลุง
ลูกเล็ก กรกฎาสิงหา
ประมาณเดือนสิงหากรกฎานะฮะปลายกรกฎาไปประมาณกลางสิงหานู่นนะครับ
ลูกใหญ่ๆ
ก็ก็นั่นก็จะเป็นลำไยในฤดูนะครับอ่าท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าทำไมเขามีเทคนิคนะว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าใบพุ่มๆเนี่ยนะ โดยส่วนใหญ่ก็จะมีเชื้อรา
เชื้อรา
เพื่อเป็นการตัดแต่งกิ่งไม่ให้เชื้อราเกิด
มันไม่โล่งไม่โปร่งไงอากาศไม่ผ่านไม่ถ่ายไม่เท
ฮะ
แสงแดดก็ลอดเข้าไม่ถึงใต้ต้น
ฮะ
เลยทำให้เกิดเชื้อโรคต่างๆสะสมกันไง
ฮะ อ่าโรคมีอะไรมั่งคุณลุงมะเลงบอกมาเลย
โรคมี โอ้ยเชื้อรา เชื้อราที่สำคัญที่สุด ไอ้ตัวนี้ฆ่าไม่หายต้องตัดทิ้งอย่างเดียว เป็นปัญหาของชาวสวนลำไย โรคพุ่มไม้กวาด
ท่านผู้ชมครับ
นี่ครับ
ไม่
ฟันแล้วเผาอย่างเดียวไม่ใช่ไม้กวาดบ้านเขาเรียกมันมันเหมือนพุ่มมันมันเหมือนไม้ไม้กวาดไงเนี่ยโรคเนี้ยถ้ามันอยู่กิ่งไหนนะให้ตัดทิ้งทั้งกิ่ง
ตัดทิ้งเลย
แล้วเผาอย่าทิ้งทิ้งลงน้ำก็ไม่ได้ มันจะเป็นแบบไอ้เป็น เพียบแบบเพียบแป้งเพียบอะไรนะเขาเขาเอาไปเขี่ยเขี่ยกระดาษขาวดูนะ
ครับ
มันจะมีหล่นลงเราจะดูเห็นเนี่ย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 ข้างๆเนี่ยเนี่ยเนี่ยเชื่อเนี่ยน้าบุญเป็นอย่างนี้ไง เห็นไหมที่ปีที่แล้ว
นอกนอกจากถ้าเราเจอตรงนี้คุณลุงเราเจอปัญหาตรงนี้เรียกว่าเชื้อราดำเนี่ยนี่ไปเด็ดกับไร่นาบุญมา
นู่นข้างตรงข้าม
โอ้ตรงข้ามนู่นนะครับ เรามี
นาบุญเขาคืนแล้วดีแล้ว
ดีแล้วเขาใช้เขาใช้อะไรของเราไป
เขาใช้ไอ้อะไรที่เป็นน้ำนะเป็นอะไรนะ
อ๋อ
ชื่อผม
สูตรน้ำ
ไม่ได้เอามาสูตร
สูตรน้ำครับเพิ่มพูนแคปซูลอ่าไม่ใช่เพิ่มพูนสูตรน้ำนะ
สูตรน้ำ
เชื้อราโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็นราดำราแดง
ครับ แล้วก็มีไอ้
ราเขียวมีไหมลุง
ราเพลียสิ
อ๋อเพลียเลย
เพลียมันไม่
ผมติดไอ้มดเขียว
เดี๋ยวมันจะมีมีไอ้ตัวนั้นเป็นกระป๋อมแบบ ทางทางเหนือเขาเรียกไอ้ เพลี้ยซาลาเปาเดี๋ยวมันมีไหนเนี่ย
ซาลาเปาอีกท่านผู้ชมครับ
แต่
ได้ไหมลุงซาลาเปาเนี่ย
ซาลาเปานี้กินไม่ได้มันมีไหน ตั้งแต่ใช้เพิ่มพูนมาหายากอย่างเชื้อโรคต่อไปนี้นะครับผมจะคุยเรื่องเจาะน้ำบาดาลก่อน
ครับไอ้นี่คืออะไรฮะ
คือคือบ่อบ่อตรงนี้มันที่ผมว่าบางที่มันไม่ถูกตาน้ำมันก็ไม่ได้นะครับเนี่ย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 บ่อนี้พยายามจนสุดความสามารถของช่างแล้ว ประมาณเจาะได้ประมาณไปเจาะ เป็นเจ็ดครั้งเป็นมาเป็นเป็นเจ็ดวันนะถึงจะก็ยังไม่เจอแต่พอเจอ เข้าลึกไปสามสิบเมตรพอเจอมามันเป็นหินออกมาครับ เนี่ยเป็นหินออกมา
ครับ
มันมาน้ำปนหินออกมาอีกแล้ว
อืม
อ้าวแล้วเวลาเอา
ที่กองอยู่นู่นนะ
เอาไดเอาไดเอาสูบมามาตั้งเดี๋ยวมันก็ขึ้นหินขึ้นเดี๋ยวก็ไดพัง
อ๋อนั่นน่ะสิเพราะมันไปตีหินเนี่ยเนาะ
ช่างมาเจ็ด เจ็ดวันยังไม่ได้เลยต้องถอดแล้วไปเจาะที่ใหม่ไปไปไม่ไม่กี่วาเองนะเนี่ยตรงนั้นเนี่ย
นี่อะไรครับเนี่ย
นี่เนี่ยครับ ต้องต้องย้ายมาขนาดนี้มามามาเจาะนี่ถึงได้เนี่ยเห็นไหมครับ นี่ตรงนี้เจาะได้แล้วลงหน้าสาม
อืม
ลงหน้าสามแล้วเอาหน้าหน้าสองสอด เนี่ยนั่นอย่างนี้มีน้ำเลยนะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำให้ดู
อันนี้ลึกเท่าไหร่นะ
นี่ลึกสามสิบเมตรเหมือนกัน
สามสิบเมตรเหมือนกัน
เดี๋ยวนะครับผมเขย่าอย่างนี้เดี๋ยวขึ้นแล้วน้ำ ฮะ เห็นไหม
โอ้
มาแล้วครับ
โอ้
ถ้าใครขยันขยันเขย่าอย่างนี้ไม่ต้องสูบน้ำอะไรครับ
ขึ้นเอง
เออขึ้นเอง
โอ้ดีจังเลยฮะดีจังเลย อืมขยันเขย่า
เอาสูบเอาใดมาตั้งมันก็สูบเดี๋ยวก็ขึ้นเลย
อ๋อที่จริงแล้วเราเราไม่ต้องเขย่าเราใช้เครื่องได้ไหมฮะลุงบรรเลง
มัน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 ต้องใช้น้ำล่อเหมือนกันครับ
อ๋อต้องน้ำล่อก่อน
น้ำล่อเหมือนกันครับ
อ๋อ
ทำไมล่อ
อ่ะงั้นเดี๋ยวพูดถึงลำไยก่อน
ครับ
นะลำไยอันนี้หลังจากที่ว่ามีทีเด็ดแล้วแหมสุดยอดจริงๆแล้วนะผมได้ความรู้จากลุงบรรเลงเนี่ยนะอ้าวใครมา
ใครมา
มาเนี่ย
อ๋อเจ๊เจ๊มาครับ
โอ้โหมายังไง
อยู่ตั้งนานก็ไม่เรียกปีนอยู่บนนู้น
ก็เห็นคุณลุงบรรเลงบอกว่า
เขาคุย
เป็นพม่ามาเก็บ
ไม่ใช่ค่ะท่านผู้ชมค่ะต้องขออภัยด้วยนะคะบังเอิญว่าพอเดินมาเที่ยวสวนแล้วก็หลงไหลในลำไยก็เลยมัวแต่ปีนอยู่ข้างบนเขาอัดรายการกันเสร็จหมดแล้วยังไงเดี๋ยวนกขอตัวลาก่อนนะคะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมครับนะฮะเธอมาแป๊บเดียวแล้วเธอก็ไปนะครับวันนี้ได้สาระนะฮะความรู้จากลุงบรรเลงอย่างสูงเลยนะครับในเรื่องตั้งแต่การเริ่มเจอปัญหาเรื่องภัยแล้งวิธีแก้ปัญหาแล้วก็เจอปัญหาเรื่องโรคลำไยต่างๆนะฮะโรคของคุณลำไยเนี่ยแหละนะครับนะฮะลำไยที่ทานได้นะไม่ใช่คุณลำไย
นะลำไยลำไยจริงๆ
แล้วก็การประคบประงมนะจากต้นที่เรียกว่าจะอัตตาธิบาปกรรมตัวเองแล้วแต่ลุงบรรเลงเนี่ยเป็นหมอสุดยอดเลย
นี่แหละครับ
สามารถที่จะทำฟื้นมาได้นะครับวันนี้คุณลุงบรรเลง
ครับครับ
อยากจะฝากอะไรท่านผู้ชมนิดนึงสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายนี้ผมก็ขอบคุณเพิ่มพูนนาโนนะครับ
ครับ
นี่แหละครับผลลัพธ์ที่ผมผมประคบประงมมาครับ
ครับ
นี่นะครับวันนี้วันนี้เป็นวันสุดท้ายของเธอแล้วที่จะจะไปสู่มือคนอื่นนะครับ
คือเลี้ยงดูเขามาตั้งแต่
เลี้ยงดูมาตั้งแต่ออดแต่ออก
จะย้อยคนอื่นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้จะไปเที่ยวเมืองจีนแล้ว
โอ้จะไปต่างประเทศเลย
ไปต่างประเทศแล้วครับ
จะไปแต่งกับคนจีน
ผมยังไม่ได้เคยไปเลยเนี่ยเขาเขาเกิดทีหลังผมจะไปแล้วเนี่ย
นั่นน่ะสิเดี๋ยวก็ได้ไป
ไม่รู้จีนหรืออินโดก็ไม่รู้เขาจะไปมันมีสองมีเดี๋ยวนี้ไปเยอะเออมีออสเตรเลียก็มีอะไรก็มี
ไปหมดเลยโอ้
ไปหมด อาเซียนนี้เดี๋ยวนี้มันไปได้หมดไงนะตั้งแต่ เอ เอ ซี นะ
โอ้
ครับ
คุณลุง
ครับ
เดี๋ยวคุณลุงก็ได้ไปแล้วเพราะว่าอะไรไหมผมดูผลผลิตจากที่ที่ที่ผ่านผ่านมาเนี่ยไม่ได้มายอกันเองแล้วไม่ได้มาอะไรนะเพราะว่าผมอ่านผมมาถ่ายรายการของคุณลุงเนี่ยสองสามครั้งแล้ว
ครับ
มันดีจริงๆ
ดีเนาะ
แล้วเรามองเห็นว่าไม่ไม่ใช่ว่านะเรามันอยู่ที่ฝีมือของคุณลุงด้วยว่า
ไม่ใช่ยอกันเองนะไม่ใช่ยอนะ
คุณลุงมีวิธีการในการทำ
ครับ
นะแล้วก็มีเทคนิคในการที่ว่ามีเคล็ดลับนะ
ครับครับ ก็เราเราเรามีเรื่องจริงมา <coughs> มาฝากท่านผู้ฟังเนี่ย
ใช่เพราะว่า
นะนะเพื่อมาดู
ไอ้ส่วนรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยมันเป็นเทคนิคที่คุณลุงเอาไปใช้
นี่ของเรื่องจริง เทคนิคเทคนิค
นะครับเป็นเทคนิคนะครับ
เทคนิคของใครของมันเหมือนกันนะ
ครับ ครับ
นะ
ครับก็
ใช่ครับ
รายการในวันนี้ท่านผู้ชมนะลุงเลงก็ได้อธิบายในเรื่องเกี่ยวกับ การที่จะเริ่มต้นตั้งแต่เจอปัญหาภัยแล้งอะไรต่ออะไรมาที่ผมได้
ใช่
กล่าวไปกี้นี้แล้วนะครับ เวลาในวันนี้ของเราก็หมดลงแล้วนะฮะ ปีนี้ได้ข่าวว่าเฉพาะเข้ามาเหมาสวน นะแปลงเดียวนะเท่าไหร่ลุงกระซิบผมก็ได้กระซิบดังๆหน่อยหูผมตึง
แสนนิดๆประมาณประมาณไร่กว่า
ท่านผู้ชมครับ ขออีกในหูผมตึงครับ
แสนนิดนิดแสน แสนสอง
แสนสองครับท่านผู้ชม
เข้ามือเลยครับ
ประมาณกี่ละ
คือเราไม่ต้องไปทำ ประมาณลำไยประมาณ แปดสิบต้นต้นต้นขนาดนี้ครับ
ต้นขนาดนี้นะ
มาขนาดนี้ครับ
แปดสิบต้นนะ
ฮะ
คุณลุงได้ไปแสนสอง นะครับ
แต่ยังไม่เต็ม คือคือมันมันไม่เต็มต้นนะ
ฮะ
ก็ เราพอใจคนซื้อพอใจแล้วก็พอใจแล้วเนาะ
พอใจซื้อพอใจขาย
ต่างคนครับ
อ๋อ
ตกลง
แม่คุณลุงไม่ใช่ธรรมดานะได้ข่าวนะสืบมาแม่อยู่ต่างประเทศมาก่อนแม่เอาลงอาหรับเอาอย่างนี้คุณลุง
อืม ใช่ ครับครับครับ
ถามคำเดียว ใช้ดีไหม
อ้าวบอกตรงๆคุณวิชัย ถ้าไม่ดีจริงนาโนเกิดขึ้นมาผมก็เลี้ยงแบบลำไยละ เพราะผมใช้ตั้งแต่นั้นมา ปีนี้เป็นจะเข้าปีที่สี่แล้วใช่ไหม
อ่าฮะ
ถามผู้จัดการบริษัทลองดูสิผมใช้
อืมสั่งซื้อไป
เราเริ่มรู้จักกันตอนนั้นปีอะไรผมก็จำไม่ได้แล้วแก่แล้ว
เอ่อรู้สึก
ตอนนั้นผมอายุหกสิบเพิ่งหกสิบเอ็ดอะไรนี่
อ่าฮะ
เดี๋ยวนี้หกสิบห้าเข้ามาแล้ว
นั่น
ก็เลยใช้ถ้าไม่ดีจริงมันจะถึงวันนี้เหรอครับ
นับตั้งแต่วันที่สั่งซื้อมาใช้ทดลองใช้
เออเออเออนั่นนะ
นะเป็นระยะเวลาสี่ปีเพราะว่าตอนที่มาถ่ายนี่มันหลังจาก
เข้าสี่ปีที่สี่แล้ว เออคือ
อ่าหลังจากที่ใช้มาแล้วได้ผลผลิต
หลังจากใช่ใช่
นี่สามครั้ง
สามครั้ง
อ่าครั้งนี้ครั้งที่สามอ่า
ใช่ใช่
ก็ปีละครั้งเลยนะเรามาเนี่ยนะอ่าฮะ
ปีละครั้งครับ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 
ครับ
ใช่
ฝากนิดได้ไหมว่าท่านผู้ชมว่าคนที่ลังเลอยู่เนี่ยเออจะใช้ดีหรือไม่ใช้ดีเนี่ย
นี่ครับ ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่นะครับถ้าไม่ดีจริงนะผมผม ผมไม่กล้าคุยหรอกครับเพราะพี่น้องเกษตรกรเราเป็นคนคนสวนคนเหนื่อยเหมือนกันใครไม่มาทำใครไม่รู้ แล้วผมเลยเนี่ยที่ผมใช้มาเนี่ยถ้างั้นผมไม่คุยหรอกครับ เนี่ยกรุณาเอาดูลำไยเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วกันครับ
ครับ
ว่า ดีหรือไม่ดี
ครับ
ปีที่แล้วผมก็ถ่ายให้ดู
ครับ
ฮะ
ครับท่านผู้ชมครับนี่นะครับ
นั่นนะครับ
แกเป็นเกษตรกรที่ชาวสวนนะพูดไม่ค่อยเก่งเหมือนกับ
มัน
พวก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 เราเราเนี่ยนะครับคือพวกผมแหละครับ แกมีหลักฐานให้ดูนะครับว่า เป็นหลักฐานที่แทนคำพูด
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ครับ สำหรับวันนี้รายการเกษตรเพิ่มพูน เอช ดี ก็หมดเวลาลงแล้ว กับผมตุ๊กเก้อเงินกับ
ครับ
ลุงบรรเลง
บรรเลงสีสว่างครับ
คุณบรรเลงศรีสว่างนะครับก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนโอกาสหน้าเราจะไปเจอที่ไหนเทปไหน แล้วค่อยไปชมกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธุรกิจแฟรนไชส์กาแฟสดไร่ช่อระดา เรามีชุดแฟรนไชส์ให้ท่านเลือกถึง สิบหก ชุดด้วยกัน ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ท่านก็สามารถเป็นเจ้าของร้านกาแฟสดไร่ช่อระดาได้แล้ว พร้อมกับจำหน่ายเครื่องชงกาแฟสดทุกรุ่น พร้อมกับเครื่องบดเมล็ดกาแฟสดทุกรุ่นเช่นกัน และยังมีคอร์สเปิดสอนการชงกาแฟสด คอร์สละ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้น พร้อมกับจำหน่ายเมล็ดกาแฟสด ไม่ว่าจะเป็นอาราบิก้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และโรบัสต้าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมกับมีเคาน์เตอร์หรือว่า kiosk หลากหลายสีให้ท่านเลือก อยากจะเปิดร้านกาแฟสด อย่าลืมนะครับ นึกถึงแฟรนไชส์กาแฟสดไร่ช่อระดาเท่านั้น สนใจติดต่อ ศูนย์ แปด หก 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 เก้า เก้า สาม สี่ แฟรนไชส์กาแฟสดไร่ช่อระดา